สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับก๊อตครับนิสสันฟีนิกซ์อุทัยธานีนะครับผมวันนี้จะมาแนะนำโปรโมชั่นนะครับของรถกระบะยอดนิยมนะครับรุ่น เอส แอล นะครับผมของเรารุ่นนี้นะครับโปรโมชั่นก็คือนะครับผมดาว สองหมื่นเก้าพัน จบนะครับจบในที่เดียวเลย สองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับคุณลูกค้าครับจบครับผม เท่านั้นยังไม่พอครับ แถมล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับแม็กแต่งซิ่งนะครับขอบสิบแปดให้สำหรับลูกค้านะครับที่สายซิ่งนะครับผมสำหรับลูกค้าสายซิ่งนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เราแถม ยางแต่งซิ่งให้ด้วยนะครับลูกค้าทุกคนสามารถเลือกลายได้นะครับคุณลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะครับผม นะครับตอนนี้ผมจะพาคุณลูกค้านะครับมาดูออปชั่นภายในของรถรุ่นนี้กันนะครับผมเชิญครับ ขอเชิญคุณลูกค้านะครับ ทีนี้ผมจะพาลูกค้ามาดูภายในแล้วก็ออปชั่นของรถรุ่นนี้นะครับผมคือรุ่น King Cab เอส แอล นะครับผมก็คือเริ่มจากพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยแบบดีไซน์ใหม่นะครับผมสามก้านนะครับสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับในรุ่นนี้นะครับผมสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ได้ตามลำดับที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับพร้อมเครื่องเสียงนะครับหน้าจอทัชสกรีนนะครับผม สามารถเชื่อมต่อพอร์ต เอ ยู ยู เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นะครับผม Android Auto สามารถเชื่อมต่อตั้งแต่เวอร์ชันสิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับผมสำหรับคุณลูกค้านะครับการเดินทางก็จะได้สนุกมากยิ่งขึ้นในการขับรถรุ่นนี้นะครับ มาดูที่เบาะกันนะครับเบาะก็เบาะรุ่นนี้ก็ออกแบบใหม่นะครับผม กระชับออกแบบใหม่ให้กระชับกับตัวของผู้ขับขี่และผู้โดยสารนะครับผม เป็นแบบ ผ้ากำมะหยี่นะครับผมเนาะ two-tone นะครับสี two-tone นะครับมาพร้อมกับนะครับแอร์ตรงคอนโซลกลางนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับจะอยู่ตรงคอนโซลกลางนะครับ ต่อไปผมจะพาคุณลูกค้ามาดูนะครับห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับคุณลูกค้าครับเชิญเลยครับ เปิดนะครับประตูเปิดสามารถเปิดล้วงเปิดจากภายในอย่างนี้นะครับผมเนาะเปิดออกมานะครับสามารถเปิดได้กว้างนะครับเพื่อสะดวกในการขึ้นลงนะครับห้องโดยสารผู้ตอนหลังก็กว้างนะครับผมกว้างนั่งสบายนะครับ headroom นะครับคนตัวใหญ่ๆเข้าไปนั่งเหลือเยอะนะครับนั่งสบายนะครับผม legroom ก็สามารถสอดขาเข้ามาเข้ามาใต้เบาะคู่หน้าได้นะครับเหลือเยอะครับผมนั่งสบายนะครับไม่เมื่อยล้าตอนเดินทางไกลนะครับผม ตรงประตูของเราก็จะมี ที่วางแก้วน้ำให้นะฮะทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม สุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับขอฝากคุณลูกค้าที่สนใจเอาไว้นะครับผมก็คือสำหรับรุ่นนี้นะครับแคมเปญดาว สองหมื่นเก้าพัน นะครับผม ออกรถวันนี้นะครับแถมแม็กแต่งซิ่งขอบสิบแปดนะครับแบบนี้เลยนะครับสามารถเลือกลายเลือกเลือกลายแม็กลายยางได้นะครับผมที่นิสสันฟีนิกซ์คาร์อุทัยธานีเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ